สวัสดีค่ะ พบกับช่อง Sky Plants อีกแล้วนะคะ วันนี้พามาชมสมุนไพรฝรั่งนะคะ ตัวนี้คือ Italian Basil นะคะ หรือว่าเขาเรียกว่าโหระพาฝรั่งเนาะ ต้นนี้นะคะจะมีความ กลิ่นนะคะ รสชาติที่แตกต่างจากโหระพาบ้านเรา เพราะว่ากลิ่นจะไม่ฉุนแรงเท่านะคะ ตอนนี้เราปลูกได้แบบ แต่ตอนนี้ที่เห็นเป็นแบบนี้คือว่าตัดไปทำอาหารนะคะ ก็คือทำเพสโต้ มันเป็นวัตถุดิบหลักของการทำเพสโต้นะคะ คือโหระพาฝรั่ง ตอนนี้ใช้อันนี้เพาะเมล็ดนะ นี่คือเพาะเมล็ด ก็คือเอามาชำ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 พอมันโตไปเรื่อยก็เอามาชำแบบนี้ การเพาะเมล็ดก็อย่างเงี้ยค่ะ เอาเมล็ดมาใส่ถาดหลุม แบบนี้ นี่นะคะ แล้วก็พอน้องขึ้นต้นแล้วเนี่ย ค่อยเอามาปลูกในแปลง แต่ตอนนี้คือยังไม่ว่างปลูกก็ใส่ใน ถาดหลุมไว้ก่อน น้องก็ยังอยู่ได้นะคะ ทนมาก ทนเหมือนโหระพาบ้านเราละค่ะ คุยกันต่อ กับ ใครนะคะ ชอบทำอาหารเนาะทำอาหารเองทำอาหารทานเองนะคะ ก็ลองเอาสมุนไพรฝรั่งนะคะ มาลองปลูกแล้วก็ทำอาหารดูนะคะ ต่อไปนี้จะ แนะนำสมุนไพรที่สามารถปลูกได้ง่าย ๆนะคะ และทำอาหารได้พร้อมกับ แนะนำเมนูอาหารนะคะ ที่บ้านเราทำทานเนาะ สำหรับตัว basil การทำเพสโต้นะคะ ต้องใช้ basil อ่ะค่อนข้างเยอะ ทีนี้บางทีเราไปหาซื้อ basil อะค่ะ มันไม่สดเท่า เพราะว่าบางทีมันค้างอยู่ในสต็อกนาน มันก็จะเขาเรียกว่าไงนะช้ำง่ายช้ำง่ายก็เก็บได้ไม่นาน เราก็เลยตัดสินใจมาปลูก basil เองนะคะ ไม่ได้ยากเหมือนปลูกพวกโหระพากะเพราบ้านเราแหละค่ะ แต่พอดีว่าที่เห็นว่าต้องปลูกเยอะเพราะใช้เยอะ วิธีการใช้นะคะ นี่คือ จะเด็ดเลย เด็ดยอดมาใช้ นะคะ แบบนี้ นี่เด็ดมาอย่างนี้เลยนะคะ เด็ดยอด แล้วเขาก็จะแตกตามด้านข้าง เพราะว่าเราตัดยอดเขาแบบนี้ นี่เราตัดยอดเขาปุ๊บเขาจะขึ้นตามด้านข้างแบบนี้ค่ะ เป็นข้อๆแบบนี้นะ นี่จะขึ้นแบบนี้เต็มเลยยิ่งตัดยิ่งแตกเหมือนพวกโหระพากะเพราบ้านเรานี่นะคะ ใครอยากลองปลูกดูนะคะ เพื่อจะทำอาหารเนาะก็สามารถสั่งซื้อได้นะคะ โทร 081-554-5757 ใครสนใจนะคะ อยากจะลองปลูกนะคะ สามารถแอดไลน์มาได้เลย ขายต้นที่เพาะเมล็ดนะคะ ค่าจัดส่งเหมาเหมา50สำหรับตัว basil นะคะ ขั้นต่ำนะคะ ขอ 10 ต้นนะ ขอ 10 ต้นนะคะ จะได้ พร้อมส่งไปเลย 150 บาท แล้วก็ลองมาปลูกพร้อมๆกัน เทคนิคอะค่ะ เดี๋ยวจะ บอกในคลิปต่อไปเนาะ อันนี้มาบอกในว่าเราปลูก basil แล้วใช้งานกันจริงๆยังไง เป็นไม้ที่ สามารถทำอาหารได้หลายๆอย่างเลย จริงๆแล้วเราทำอาหารขายด้วยนะคะ <laughs> แต่ว่า ตอนนี้เราไม่ค่อยว่างเนาะพี่ๆท่านไหนที่ยังชอบปลูกผักปลูก ต้นไม้อะไรอยู่นะจะได้เอาพวกเนี้ยไปลองทำดู แล้วก็จะได้เมนูอาหารมาทานที่บ้านด้วย เนี่ยแป๊บเดียวก็เก็บได้แล้ว ต้องตัดยอดไปบ่อยนะคะ ยิ่งตัดยิ่งแตก นะคะ บางทีเราจะไม่ทันหนอนนะ ถ้าเราไม่ตัดเลยค่ะ หนอนชอนใบหนอนใยผักมาไวมาก แล้วมันจะไม่เหลือเลย เพราะฉะนั้นเราต้องเก็บแข่งกับหนอนนะคะ การดูแลถ้าอยู่แดดแบบนี้ทั้งวันนะคะต้นไม่สวย ต้นไม่สวยเท่ากับอยู่แดดแค่ช่วงเวลาใดเวลาหนึ่งคือแดดเช้าเดี๋ยวจะพาไปดู แดดเช้านะคะ แสงให้มีแสงทั้งวันอะแต่ถ้าโดนแดดคือแดดเช้าก็พอ จะสวยมาก ใบน้องจะใหญ่แบบนั้นนะคะ ใหญ่ได้มากกว่านั้นอีก แต่ว่าถ้าอยู่กับแดดอะค่ะ ใบมันจะแกรน นะคะ น้ำถึงอยู่แต่ว่ายังไงใบก็ไม่สวยเท่า นี่จะเป็นไซส์ที่จะส่งไปนะคะ อันนี้อาจจะยืดเกินไปแล้ว แต่ก็จะอยู่ในหลุมประมาณนี้ เดี๋ยวดึงให้ดูนะคะ นี่ประมาณนี้ นะคะ เป็นต้นไซส์ประมาณนี้นะคะ ต้นละ10 บาทนะคะ ซื้อไปเลย10 ต้นปลูกแป๊บเดียวก็โตนะคะ พอได้รับไปแล้วนะคะ ก็ ให้อยู่ในกระถาง4ไปก่อนก็ได้นะคะ ต้นละ4จุดกระถาง4 นิ้วไปก่อน วัสดุปลูกก็จะเป็นดินปลูกก็ได้ หรือว่าจะเป็นมะพร้าวสับก็ได้นะคะ ใส่น้องลงไป แล้วก็เอาไว้ในร่มรำไรก่อนนะคะ พอน้องเริ่มตั้งตัวได้ก็ค่อยๆขยับไปโดนแสงให้มากขึ้น หรือแดดช่วงเช้า แค่นั้นเองนะคะ ก็จะได้ผักสมุนไพรฝรั่งไว้เก็บทานนะคะ ตลอดไปไม้พวกนี้ต้องตัดยอดนะคะ เด็ดยอดแล้วก็ทำอาหารมันจะได้อยู่ได้ยาวๆนะคะ โอเค เดี๋ยวคลิปหน้าเนี่ยจะพามาทำอาหารจากเจ้าตัวเบซิลนะคะโหระพาฝรั่งกันค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ